สวัสดีค่ะคุณผู้ชมที่รักค่ะวันนี้ก็มากับเรื่องอาหารการกินเลยค่ะอาหารหลักของคนไทยก็คือข้าวนะคะแต่นอกจากข้าวแล้วก็ยังมีก๋วยเตี๋ยวเส้นเล็กเส้นหมี่เส้นใหญ่นะคะหรือแม้กระทั่งวุ้นเส้นเนี่ยทุกคนก็ชอบที่จะรับประทานกันก็เลือกทำกันหลายรูปแบบทีเดียวแต่ยังไงก็ตามนะคะสำหรับคนที่ชอบรับประทานก๋วยเตี๋ยวเนี่ยนะคะวันนี้ดิฉันก็มีเคล็ดลับนะคะมีสูตรเด็ดเกี่ยวกับการทำก๋วยเตี๋ยวให้อร่อยมาฝากละค่ะสนใจก็ติดตามชมในวันนี้ค่ะ
นักสืบหมายเลขสิบสองมีคำสั่งให้หาเคล็ดลับในการทำก๋วยเตี๋ยวอร่อยของศัตรู เปลี่ยน
รับทราบ เปลี่ยน
เฮ้ย เจอแล้ว เคล็ดลับสูตรทำก๋วยเตี๋ยวอร่อย แพ้เจ้านายดีกว่าเลย
การที่จะทำก๋วยเตี๋ยวให้อร่อยนั้นนะคะสิ่งสำคัญอันดับแรกนั้นก็คือเส้นก๋วยเตี๋ยวละค่ะ ก็ต้องลวกเส้นให้ได้ขนาดกำลังพอดีทีเดียวคือว่าไม่แข็งแล้วก็ไม่นุ่มจนเกินไป ก๋วยเตี๋ยวแต่ละอย่างนี้นะคะก็ใช้วิธีการลวกเส้นที่แตกต่างกันออกไปอย่างเช่นบะหมี่นะคะก็ต้องคลี่ก่อนนะคะคลี่ก้อนบะหมี่ให้กระจายดีซะก่อนเสร็จแล้วก็ใส่ตะกร้อลวกทิ้งเอาไว้ในน้ำเดือดนานสักหน่อยนะคะแล้วก็ใช้ตะเกียบเนี่ยค่ะเกลี่ยเส้นจนขึ้นเงาเสร็จแล้วก็สะบัดน้ำแล้วก็นำมาแช่ในน้ำเย็นสักครู่หนึ่งแล้วลวกเส้นในน้ำร้อนอีกครั้งนะคะ อันดับต่อไปก็คือเครื่องปรุงรส หลักง่ายๆก็คือของทุกชนิดนะคะต้องใหม่สดไม่ว่าจะเป็นเนื้อสัตว์น้ำมันและผักนะคะ สำหรับก๋วยเตี๋ยวน้ำนั้นน้ำซุปเนี่ยนะคะก็มีวิธีปรุงซึ่งเป็นเคล็ดลับที่สำคัญนะคะคือว่าใช้น้ำเนี่ยเคี่ยวกระดูกหรือว่าจะใช้อ้อยสดๆนะคะเอามาปอกเปลือกแล้วก็ทุบพอบุบแล้วก็มัดรวมกันพอประมาณต้มพร้อมกับน้ำเคี่ยวกระดูกนะคะนี่ก็จะได้รสหวานหอมของน้ำอ้อยธรรมชาติโดยที่ไม่ต้องไปใส่ผงชูรสเลยล่ะค่ะ
อ้าวนี่รางวัลสำหรับนักสืบคนเก่ง โอ้ อืม เยี่ยม
ก็คงจะได้สูตรกันเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับการทำก๋วยเตี๋ยวให้อร่อยยังไงก็ตามนะคะถ้าเราทำก๋วยเตี๋ยวทานเองเนี่ยนอกจากจะประหยัดนะคะรับประทานได้เยอะอร่อยแล้วเนี่ยที่สำคัญคือความสะอาดแหละค่ะก็ขอให้คุณมีความสุขกับก๋วยเตี๋ยวจานเด็ดของคุณนะคะวันนี้คงต้องลาแค่นี้แล้วพบกันใหม่คราวหน้าค่ะสวัสดีค่ะ